แม่แอฟโพสต์ถึงน้องปีใหม่ไม่คิดว่าวันนี้จะมาถึงแล้ว เป็นอีกหนึ่งคู่แม่ลูกที่น่ารักสุดๆอีกคู่หนึ่งเลยล่ะค่ะสำหรับแอฟ ทักษอรกับลูกสาวสุดที่รักในวัย 6 ขวบน้องปีใหม่ ซึ่งพี่ๆแฟนคลับก็จะได้เห็นโมเมนต์ที่น่ารักความสามารถต่างๆของน้องปีใหม่ในอินสตาแกรมของคุณแม่แอฟ ทักษอรอยู่บ่อยครั้ง และล่าสุดแม่แอฟก็ได้โพสต์ภาพคู่กับน้องปีใหม่ผ่านทาง IG เป็นภาพที่อุ้มน้องปีใหม่พร้อมข้อความระบุว่าจะอุ้มกันไปจนกว่าจะอุ้มไม่ไหว ปีนี้ไม่ไหวจริงๆแล้วค่ะ ซึ่งก็ทำเอาพี่ๆแฟนคลับเอ็นดูทั้งคุณแม่และคุณลูกเข้ามาคอมเมนต์กันกระหน่ำต่างบอกว่าชอบทุกภาพทุกโมเมนต์ รักเพื่อนปีพี่แอฟ ปีใหม่โตเร็วมากๆเลยค่ะ เหมือนปีนี้จะโตมากคุณแม่จะอุ้มไม่ไหวแล้วนะคะ พี่ปีขา ต้องสลับเป็นหนูปีอุ้มหม่ามีแทนละค่ะ น่ารัก เป็นต้น และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ